สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ ผมรีวิวแท็บเล็ตราคาประหยัดมาหลายรุ่นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะครับ มันจะบังคับให้เราต้องยอมแลกกับอะไรบางอย่างที่น่าเจ็บใจเสมอ เพราะว่าราคามันถูกใช่ไหมครับ แต่ว่านานๆทีครับ ก็จะมีอุปกรณ์อย่างเจ้าเครื่องนี้เนี่ยครับโผล่ออกมา แล้วความคาดหวังเนี่ยมันก็ทำให้เกิดขึ้นจากแท็บเล็ตตัวนี้เลย ลองคิดดูนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าแท็บเล็ตเครื่องเล็กๆของคุณเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนสมาร์ทโฟน แต่จอใหญ่สะใจกว่า ทั้งโทรออกรับ SMS เล่นเน็ต 4G ใช้แอปธนาคารได้ครบ และก็เร็วแรงจนลืมไปว่าเป็นแท็บเล็ตราคาไม่ถึงหมื่น และนี่คือ alldocube iPlay 70 mini Pro ครับ แท็บเล็ตขนาดพกพาที่สเปคจัดเต็มและคุ้มค่า มันไม่ใช่แค่แท็บเล็ตแต่เป็นคู่หูที่จะพร้อมไปกับคุณในทุกที่ ด้วยขนาดที่เหมาะมือแบบนี้ทำให้มันเป็นอุปกรณ์ที่ลงตัวสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามันน่าประทับใจขนาดไหน เดี๋ยวเราข้ามการแกะกล่องไปเลยก็ได้ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กๆ น้อยๆ จากรุ่นก่อนหน้า iplay 60 mini Pro นะครับ แต่เป็นการยกเครื่องและดีไซน์วัสดุให้พรีเมียมขึ้น สัมผัสแรกครับคือความบางเบาของมันครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับเขาทำได้บางลงกว่ารุ่นเก่าอีกนิดหน่อยครับผม แต่ความแตกต่างที่เราสัมผัสได้ก็คือการจับครับ มันสบายมือขึ้นมาก เวลาต้องถือนานๆเนี่ยมันก็รู้สึกสบายครับ ตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียมอลลอยผิวด้านนะครับด้านหลังลดรอยนิ้วมือได้ดีมากๆ และถ้าถือใช้งานแบบไม่ใส่เคสประจำนะครับก็ไม่ต้องกังวลเลย ตัวเครื่องเนี่ยครับบางแค่ 7.3 ถึง 7.4 มิลลิเมตรเท่านั้น เบาแค่ 310 กรัมทำให้การถือใช้งานนะครับทำได้สบายไม่เมื่อยล้า หน้าจอครับเป็นขนาด 8.4 นิ้ว เป็นขนาดที่สมบูรณ์แบบนะครับ จะพกพาก็ได้ เอามาดูเนี่ยก็ถือว่าจอใหญ่ประมาณหนึ่ง โดยรวมแล้วเนี่ยการออกแบบเนี่ยครับเขาออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มที่กำลังมองหาแท็บเล็ตพกพาที่สะดวกอย่างแท้จริง แต่การออกแบบที่สวยงามนะครับก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น หัวใจคือประสิทธิภาพที่อยู่ข้างในครับ การอัปเกรดชิปเซตในครั้งนี้ไม่ได้แค่การเพิ่มตัวเลขบนกระดาษนะครับ แต่คือการยกระดับประสบการณ์ของการใช้งานทั้งหมดเนี่ยให้ลื่นไหลและตอบสนองขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอป สลับไปมาระหว่างแอป หรือแม้กระทั่งการท่องเว็บ ทุกอย่างทำได้น่าประทับใจครับ หัวใจหลักก็คือชิป MediaTek Dimensity mt8791 หรือว่ารู้จักกันในนาม Dimensity 900T ครับ เมื่อเทียบกับตัวเก่าที่เป็น Helio G99 นะครับ ประสิทธิภาพดีขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านกราฟิกที่เรียกว่าก้าวกระโดดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดครับทำให้การใช้งานด้านความบันเทิงและการเล่นเกมเนี่ยก็ดีขึ้นมากครับ เพราะในการทดสอบ Benchmark ใน 3D Mark Wildlife นะครับก็ทำไปได้ถึง 2,000 ต้นๆ เลยครับ ซึ่งเป็นการก้าวกระโดดจาก iPlay 60 mini Pro ที่ได้แค่พันต้นๆ เท่านั้น เรียกว่าดีขึ้นเกือบเท่าตัวเลย ส่วน RAM เนี่ยก็ให้มา8 GB ครับผม แล้วก็ขยาย Virtual RAM ได้ แต่เท่าที่ผมใช้งานเนี่ยก็ไม่ต้องขยายก็ใช้งานได้ลื่นแล้วครับ พื้นที่เก็บข้อมูลให้มา 256 GB ครับ แล้วยังรองรับ Micro SD card ได้ถึง1 TB เลย ส่วนระบบปฏิบัติการนะครับเขาใช้ alldocube OS 4.0 บนฐานของ Android 15 ที่อัปเกรดใหม่ล่าสุดใช้ได้ยาวๆ แล้วก็มีความใกล้เคียงกับ Pure Android ครับ ข้อดีก็คือเครื่องสะอาดไม่มีแอปขยะทำงานได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพ การที่ได้ OS ใหม่บน Android 15 นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในราคานี้เลย ข้อดีก็คือเรื่องความปลอดภัย ฟีเจอร์ทันสมัย อายุการใช้งานที่ยาวกว่าแท็บเล็ตราคาถูกรุ่นอื่นๆ แต่ประสิทธิภาพอัปเกรดมามากขนาดนี้นะครับทำให้ iPlay 70 mini Pro เนี่ยจัดการกับงานในชีวิตประจำวันได้ง่ายครับ แต่พลังที่แรงขึ้นจะไม่มีความหมายเลยครับ ถ้าไม่ถูกถ่ายทอดผ่านจอที่มีความยอดเยี่ยม จอภาพนะครับคือประตูสู่โลกดิจิทัลของเรา alldocube เนี่ยก็ยกระดับ iPlay 70 mini Pro เนี่ยครับให้มีคุณภาพสูงกว่าแท็บเล็ตทุกรุ่นในราคาเดียวกันอย่างชัดเจนเลยครับ ผมสรุปให้ง่ายๆนะครับ จุดแข็งของจอภาพของเครื่องนี้เนี่ยก็คือความลื่นไหล 90 Hz ครับ ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสหน้าจอเลื่อนหน้าเว็บหรือฟีดโซเชียลมีเดียเนี่ยก็เนียนตาไม่สะดุดครับ แล้วก็จอสว่างสู้แสง 450 nit ฟีเจอร์นี้เนี่ยพอที่จะทำให้เราเนี่ยใช้งานกลางแจ้งหรือใช้งานนอกบ้านได้สบายครับ เราสามารถอ่านอีบุ๊กหรือดูแผนที่กลางแดดได้อย่างชัดเจน และที่สำคัญคือคมชัดระดับ Full HD Plus และยังรองรับ widevine l1 สิ่งสำคัญสำหรับคอหนังและคอซีรีส์ต้องมี เพราะว่าการรองรับ widevine l1 นะครับหมายความว่าเราสามารถดูคอนเทนต์จาก Netflix หรือว่าแอปดูหนังอื่นๆเนี่ยได้ที่ความละเอียดสูงสุด 1080p คมชัดสมจริง สำหรับเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะแปลกหน่อยครับ ให้มา 6,050 มิลลิแอมนะครับ เป็นตัวเลขที่แปลกดี ให้แบตมาเยอะ แล้วก็ชาร์จเข้าไวได้ 18 วัตต์ครับ อันนี้ลองชาร์จให้ดูกันเลยว่าชาร์จได้เร็วประมาณนี้จริงๆ ด้วยสเปคที่ครบเครื่องขนาดนี้ ใครจะได้ประโยชน์จากแท็บเล็ตเครื่องนี้มากที่สุดมาดูกันครับ alldocube iPlay 70 mini Pro ตัวนี้เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานหลายกลุ่มจริงๆนะครับ กลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มสายโซเชียลมีเดียและนักเดินทางสำหรับผมนี่คือเหตุผลสำคัญที่ซื้อแท็บเล็ตเครื่องนี้เลยก็ว่าได้ การที่มันรองรับ 4G LTE แบบ Dual SIM ที่ไม่ใช่แค่โทรออกแต่สามารถรับ SMS OTP ได้ มันก็ทำให้แท็บเล็ตธรรมดาเนี่ยกลายเป็นแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนจอใหญ่ที่สมบูรณ์แบบ เราสามารถใช้แอปธนาคาร แอปเป๋าตังหรือแอปอื่นๆ ตามที่ต้องการ OTP ก็รับได้โดยตรงจากเครื่องนี้เลยครับ ไม่ต้องพกหลายอุปกรณ์อีกต่อไป กลุ่มที่ 2 ครับ นักอ่านและนักเรียนครับ ขนาดจอ 8.4 นิ้ว น้ำหนักเบาอย่างไม่น่าเชื่อเนี่ยครับ คืออุปกรณ์ที่ทำให้เราสามารถอ่านมังงะเนี่ยรวดเดียวได้จบทั้งซีรีส์ หรือว่าจะเปิดไฟล์ PDF เนี่ยก็ไม่ปวดข้อมือเมื่อเทียบกับการถือแท็บเล็ต 10 นิ้วที่อาจจะหนักกว่าครับ กลุ่มที่ 3 ครับคือสายบันเทิงและคอหนังครับ กลุ่มนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าคุณรักการดูหนังฟังเพลงหรือเสพคอนเทนต์วิดีโอแท็บเล็ตเครื่องนี้คือคำตอบที่คุ้มค่าที่สุด เพราะว่าจอ 90 Hz ที่ลื่นไหล ความสว่าง 450 nit ที่สำคัญคือรองรับ widevine l1 ทำให้คุณได้รับประสบการณ์การชมที่ยอดเยี่ยมในราคาที่คุณก็เป็นเจ้าของได้ กลุ่มที่ 4 ครับ คนที่ขับรถไปมาหรือสายเดินทางครับ เจ้าแท็บเล็ต iPlay 70 mini Pro ตัวนี้เขารองรับการระบุตำแหน่งของ GPS ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์เข็มทิศดิจิตอลและไจโรสโคปเป็นสิ่งที่แท็บเล็ตราคาถูกรุ่นอื่นมักจะตัดออกไป ก็เลยทำให้แท็บเล็ตตัวนี้สามารถที่จะใช้นำทางรถยนต์ได้อย่างแม่นยำและเสถียร กลุ่มสุดท้ายครับ สายที่เล่นเกมในชีวิตประจำวันครับ ก็คือสาย Casual Gamer นั่นเอง แม้จะไม่ใช่แท็บเล็ตที่สำหรับเล่นเกมโหดๆนะครับ แต่ด้วย GPU ที่อัปเกรดขึ้นเนี่ย ก็สามารถทำให้เล่นเกมในตลาดได้ดีกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เล่น Genshin Impact ถ้าปรับต่ำสุดเนี่ยก็ยังลื่นได้ครับ แต่ถ้าเล่น ROV เนี่ยปรับสูงเนี่ยก็สบายครับ แต่อาจจะปรับสุดมากไม่ได้เท่านั้นเอง แม้ว่ามันจะมีจุดเด่นมากมายนะครับ เพื่อให้ภาพรวมของการรีวิวเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมจะพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยครับ ก็คือเรื่องกล้องครับ กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล เรื่องคุณภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่าสมราคาครับ เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป การบันทึกข้อมูล ถ่ายภาพ ทั่วไป สแกน QR ส่งงาน วิดีโอคอลเนี่ยทำได้ แต่แน่นอนครับคุณสมบัติมันไม่สามารถไปเทียบกับสมาร์ทโฟนระดับกลางถึงระดับสูงได้เลย แต่เอาเป็นว่ามันก็พอใช้ได้อยู่นะ ส่วนเรื่องลำโพงเนี่ยครับ Dual Box Speaker ที่เขาให้มาเนี่ยก็ให้เสียงที่ดังและมีมิติที่ดีกว่าลำโพงตัวเดียวแหละ แต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนสำคัญคือตำแหน่งของลำโพง 2 ตัวเนี่ยมันอยู่ข้างเดียวกันครับ เวลาที่เราเล่นแนวตั้งเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าแท็บเล็ตเนี่ยเราจะได้ยินเสียงลำโพงซ้ายขวาชัดเจนครับ แต่ว่าเราจับแท็บเล็ตในแนวนอนเพื่อดูหนังหรือเล่นเกมเนี่ยเสียงทั้งหมดจะออกจากฝั่งเดียวครับ อรรถรสของการได้ยินเสียงสเตอริโอที่สมจริงเนี่ยอาจจะลดลงไปหน่อยนึง แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ย อุ่นใจและเป็นจุดเด่นสำคัญนั่นก็คือเรื่องรับประกันและบริการหลังการขายครับ ในการซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับความมั่นใจหลังการขายคือสิ่งที่สำคัญที่สุดและ alldocube thailand เนี่ยก็เข้าใจจุดนี้เป็นอย่างดีครับ alldocube iPlay 70 เนี่ยมาพร้อมกับการรับประกันสินค้า 12 เดือน ให้คุณส่งซ่อมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งทางช่องทางออนไลน์ผ่าน Line Official หรือออฟไลน์ที่ศูนย์บริการ realme 17 สาขาทั่วประเทศทำให้คุณมั่นใจว่าจะได้รับการดูแลหลังการขายที่รวดเร็วและสะดวกสบายครับ และความมั่นใจทั้งหมดนี้เรามาสรุปกันครับว่า alldocube iPlay 70 mini Pro ตัวนี้เนี่ยจะคุ้มค่าและน่าซื้อแค่ไหนครับ ผมมาสรุปให้ว่า alldocube iPlay 70 mini Pro ตัวนี้คือการรวมเอาจุดแข็งที่ผู้ใช้ต้องการมากที่สุด มาไว้ในเครื่องเดียวได้ครับ อย่างแรกคือมันพกพาได้สะดวกที่สุด เชื่อมต่อได้ทุกจุดเหมือนสมาร์ทโฟน ใส่ซิมโทรได้เล่นเน็ตรองรับ 4G LTE ไม่พลาดทุกการติดต่อ จอ 90Hz พร้อมชิป Dimensity ที่ให้มาดีและใช้ได้ยาวๆ พร้อม Android 15 ที่ใช้ได้ยาวไปอีกหลายปีเลยครับ และฟีเจอร์ทั้งหมดนี้เนี่ยครับ ราคาเพียง 7,490 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่มองหาแท็บเล็ตขนาดเล็กที่ทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานพื้นฐาน ความบันเทิง การติดต่อสื่อสารหรือการนำทาง นี่คือตัวเลือกที่ครบเครื่องที่สุดในตลาดตอนนี้เลยครับ ถ้าใครอยากได้เนี่ยในคลิปนี้ก็มีราคาพิเศษให้ครับ กดที่ตะกร้าในวิดีโอนี้ได้เลย หรือถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ผมจะพยายามเข้ามาตอบทุกคำถามครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวเด็ดๆอีกต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย